รริิพเ er นี่อาจเป็นโอกาสจะได้สนิทกับเจนอสจังก็ได้เจนอสมาครบทุกคนเลยเหรอต้องร้ายแรงมากเนี่ยกระบองเหล็กไม่ว่าจะปีศาจหรือมังกรฉันก็ลุยหมดละแทงท็อป <top> มาสเตอร์ไซตาตมาเหมือนเคยได้ยินชื่อเมื่อก่อนแฟลชประกายแสงสุนัขเฝ้ายาวใครตดกันนะซูปเปอร์เอาลอยดาร์กชาทุกคนกำลังมองกล้ามของฉันอยู่มองอยู่พิกก็ต้น อสเวินขับเคลื่อนซอมบี้แมนผู้นี้ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไรจะหมูนั่นจะกินไปถึงไหนกันเนี่ยคิงเ <King. S 1> มเท่าไหนไม่มาจะกระพัดเด็กเอ๊ะ <c oughs> อันดับหนึ่งไม่มาอีกแล้วทั้งที่อยากจะเจออะตอมิกซามูไร <c oughs> จะบ้าิิเวอร์แฟงจะรับไอ้พวกเด็กนั้นเป็นศิษย์หรืองไงิซเวอร์แฟง แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรกันล่ะทัสมาจะไปรู้ได้ยังไงกันละ่ะฉันต้องทิ้งทุกอย่างที่ทำมารอสองชั่วโมงเลยนะบลาสไม่มาใส่ตามะขอชาหน่อยสิอ